ถ้าอย่างเป็นก็มีอย่างงานพวกเราก็จะมีเป็นคอนเทนต์ออนไลน์กันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของเอิร์ธเนี่ยมีแบบพอหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเอิร์ธจบ thesis พอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยได้ลองไปทำ YouTube Channel ครับผมเป็นของตัวเองเป็นช่อง ฝากได้ไหมเอ่ยโอเคครับช่องคูฮา Channel นะครับทาง YouTube แล้วก็ ไปหาเขาเรียกว่าไงอะหาสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบหรือว่าแบบไปเจออะไรใหม่ๆเช่นแบบสำหรับเอิร์ธแบบเป็นการทำอาหารปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือฟังดูมันอาจจะคล้ายๆกับคนอื่นนะครับแต่เวลาเราทำจริงอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราก็จะทำอาหารเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
ส่วนผมล่ะฮะผมก็ เราก็อ่านหนังสือเล่นเกมบ้างแล้วก็ฝึก skill ทักษะส่วนตัวคือเล่นเล่นดนตรีเพิ่มขึ้นฝึกร้องเพลงอะไรเงี้ยเพราะเราก็ว่าวางแผนจะมี
อ่า
fan meet เดี่ยวของผมอยู่ก็ก็เลยต้องฝึกร้องเพลงอะไรไปเรื่อยฮะ ครับ
เดียวกันคือทุกคนแบบส่งทั้งกำลังใจความรักอะไรเงี้ยให้มาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าเราจะแบบ พวกเราหกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือว่าต่างคนต่างจะมีเส้นทางของตัวเองเงี้ยทุกคนก็แฟนคลับของเรื่องเนี้ยก็ยังให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนเราเต็มที่อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าดีมากแล้วก็
ครับผม
ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติให้กระแสตอบรับที่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเรามี passion ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันว่าแบบมันเป็นแรงผลักดันแล้วก็
ใช่
ความภูมิใจที่เราได้ทำงานตรงนี้ครับรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำมันจริงๆแล้วเป็นแบบความสุขของเอิร์ธแบบอันนึงมากๆเลยรู้สึกว่า เราเป็นนักแสดงโอเคเราอาจจะแบบไม่ได้แสดง perfect ดีอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเราก็ได้ทำเต็มที่จุดๆนั้นแล้วก็ feedback กลับมาดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่แบบเขาเหนื่อยเขาท้ออะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่า ดีมากๆครับรู้สึกว่าภูมิใจที่อยู่ได้ทำงานแล้วก็ได้ส่งมอบความสุขให้ทุกคนตรงนี้ครับ
ส่วนผมก็รู้สึกเกินคาดนะกับ feedback เพราะว่าผมก็ได้ห่างหายจาก วงการทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็มาพอสมควรระยะเวลาพอสมควรเพราะหลังจากกลับมามันก็จะแบบว่ามีอาการเกรงบ้างหรืออะไรแบบยิ่งเข้ามาเจอกับน้องนี่ยิ่งคนละแบบคนละสไตล์อะไรก็แบบว่าแต่น้องก็แบบว่าช่วยเราให้หายเกรง
อ่าช่วยกันเราช่วยกันเราช่วยกัน
ช่วยเราสื่อสารออกมาให้มันแบบว่าเฮ้ยมันดีส่งถึงคนดูอะฮะก็รู้สึกประทับใจครับประทับใจน้องด้วยแล้วก็ประทับใจตัวเองด้วยที่ทำผ่านมาด้วยฮะ
อ่า ใช่ทำแบบเป็น
ครับ
ผลงานชิ้นหนึ่งของร่วมกันของเราทุกคนอะไรเงี้ยครับผม
อืมใช่ ส่วนผิดพลาดอะไรนี่ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆปรับปรุงไป
อ่ะใช่ครับผม
เนาะ เป้าหมายในอนาคตเหรอฮะตอนนี้ก็ ก็ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบว่า มันก็เหมือนเดิมฮะคือ
แบบเหมือน go on ต่อไปประมาณนั้นปะ
ใช่เราก็เราก็ต้องก้าวต่อไปแล้วก็พัฒนาตัวเอง
อ๋อไม่
เหมือนว่ามีโอกาสพัฒนาตัวเองทุกรอบด้านเพื่อมี เพื่อเวลามาถึงเนี่ยเราจะได้มันพร้อมกับที่เราได้รับโอกาสครับ
อืมครับผมของเอิร์ธก็คล้ายๆกับพี่ก้าวครับแต่ว่าของเอิร์ธจะแบบสนใจคือ
อืม
ด้านการแสดงเอิร์ธโอเคเอิร์ธรักเอิร์ธรักแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่กับการทำงานใช่มากๆแต่ก็อยากพัฒนา skill ด้านการแสดงของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่จะแบบพร้อมรับกับโอกาสที่มาในอนาคตเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ถ้ามันมาเราก็ต้องแบบพร้อมแล้วก็คว้ามันไว้อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยคืออย่างเอิร์ธเรียนแบบ
ใช่
สถาปัตย์มาสถาปัตย์อะไรเงี้ยก็เป็นจะแบบสนใจแบบอ่ะเรื่องด้านศิลปะอะไรอย่างงี้ไปในตัวก็คืออย่างล่าสุดก็คือมีเป็นแบบแบรนด์เสื้อเล็กๆของตัวเองประมาณนั้นแล้วก็คิดไว้ว่าจะเปิดคลาสเรียนศิลปะสำหรับคนที่แบบอยากต้องการมีใจรักศิลปะจริงๆอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นแบบคลาสสีน้ำแบบมันเขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นงานอดิเรกงานหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าหลักๆก็คือยัง keep การแสดงเหมือนเหมือนกันลักษณะเดียวกับพี่ก้าวครับ อยากเล่นที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อเป็น คล้ายๆถ้า up ขึ้นไปอีกนะรู้สึกว่าคือจะมีสอง way คืออีกใจหนึ่งก็คืออยากเล่นแบบที่รู้สึกว่าเป็นตัวเรามากๆแต่อันนั้นมันคือมันมัน safe play safe แต่รู้สึกว่าที่ท้าทายจริงๆที่แบบ อีกอันหนึ่งคือรู้สึกว่าอยากเล่นเป็นพวกแบบเกี่ยวกับโรคอะครับเหมือนเป็นไบโพล่าหรือซึมเศร้าหรือประมาณนั้นที่แบบตัวละครหรือ character ที่แบบชัดๆประมาณนั้นนะครับรู้สึกว่าน่าสนใจและท้าทายดีคิดว่าถ้าเราแบบได้รับบทบาทนั้นเราก็ต้องแบบอิมเราจะแบบมีแรงผลักดันในการ improve ตัวเองขึ้นไปอีกแล้วก็แบบอยากทำให้มันแบบถ้าเราทำได้แล้วมันรู้สึกแบบเราทำได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆกับแบบเหมือนตอนกรอินที่เราเล่นด้วยกันรู้สึกว่า
ไหนไหนไหนลองเล่นไปง่อยให้พี่ดูหน่อยดิ
อีกครับ เนี่ยเราอะ ครับผมก็คืออย่างเหมือนที่เราเล่นที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบปลดล็อกเราไปอีกขั้นหนึ่งว่าแบบอ่ามันเป็นซีนยากแล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ออกทำออกมาอ่ะมันอาจจะไม่ได้
ใช่
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีขนาดแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะอะไรเงี้ยครับใช่เราก็ยังแบบมี step เป็นขั้นบันไดต่อๆไปพี่ก้าวมีบทบาทไหนน่าสนใจที่อยากเรียน
ส่วนพี่พี่น่าจะเป็นแบบว่า
แอคชั่นไหม
แอคชั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากเล่นแต่ตอนนี้อยากอยากขอลองแบบเล่นเล่น
เออ
comedy ผ่อนคลายเพราะว่า
comedy
ด้วยแบบว่า เลือก comedy เพราะว่าแบบว่ามันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับคนบุคลิกอย่างผมเนี่ยคือค่อนข้างแบบว่า แบบมีสไตล์ที่ค่อนข้างแบบชิลๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพอมาเป็นเล่น
อ่าอ่านึกออกดูนิ่งๆอ่าอ่าอ่า
comedy มันก็ต้องใช้จังหวะหรือว่าการไหลลื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทาย
ดูท้าทายมากมาก
ใช่มันดูเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับ มีโปรเจกต์เพลงครับผมแล้วก็ซีรีส์แต่โปรเจกต์เพลงกับซีรีส์นี่ก็ยังเปิดเผยไม่ได้ครับก็อยู่ในขั้นตอน
ซุ่มคอมเมนต์ซุ่มครับสำหรับเอิร์ธนะครับก็ฝากด้ายแดงก่อนเลยละกันยังไงใครก็กลับไปดูบนบนกันได้นะครับผมแล้วก็ เรื่องต่อไปจะเป็นบังเอิญรักซีซั่นสองครับผมก็คือจะต่อจากซีซั่นแรกเมื่อสองปีที่แล้วอันนี้ก็จะเป็น part เนื้อเรื่องต่อจากบังเอิญรักของซีซั่นหนึ่งแล้วก็จะเป็นยังไงนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ